บทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิแห่งอาณาจักรชั้นนอกมาถึงแล้ว และการสร้างสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิได้เปิดใช้งาน ยิ่งลี่ยูเอนี่อิงคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้มากเท่าไหร่ เธอก็ยิ่งรู้สึกกลัวมากขึ้นเท่านั้น ก่อนหน้านี้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ถือว่าจักรพรรดิขอบซ่อนเร้นเป็นจักรพรรดิธรรมดา เป็นไปได้ไหมที่จักรพรรดิ Hidden Age ไม่ใช่จักรพรรดิธรรมดาเลย เขาเป็นผู้ดำรงอยู่ที่ทรงพลังยิ่งกว่าที่ปรากฏขึ้นพร้อมกับการบ่มเพาะของจักรพรรดิเท่านั้นเหรอ เราต้องเปลี่ยนความสัมพันธ์ของเรากับ Hidden Age Emperor เราต้องเปลี่ยนทัศนคติมิฉะนั้นโบสถ์วัด ซี ดี วาย Church ที่มีมานานนับหมื่นปีจะถูกตัดขาดในรุ่งนี้ ลี่ยูเอนี่อิงตัดสินใจ หลังจากออกคำสั่งเธอนั่งบนเก้าอี้อย่างงุนงงเมื่อคิดถึงการกระทำครั้งก่อนของจักรพรรดิขอบซ่อนเร้น นางก็ตกตะลึงชั่วขณะ นิกายขอบซ่อนเร้นยอดไม้ฟืน เย่ฉางเพิ่งเสร็จสิ้นขั้นตอนของเป้าหมายของเขาและวางแผนที่จะหยุดพัก มันเกิดขึ้นที่สาวกทั้งหมดอยู่ตรงหน้าเขา พวกเขายังไม่ได้กลับมารวมกันอีกครั้ง ลูกศิษย์นี่คือน้องสาวของคุณยูเทียงซิง เธอคือการกลับชาติมาเกิดของจักรพรรดิเทียงซิงและได้ปลุกภูมิปัญญาของเธอแล้ว เย่ฉางแนะนำสาวกทั้งสองให้รู้จักกัน เทียงซิงพี่ชายคนโตของคุณฮีซิวซิงดูเหมือนมนุษย์แต่ในความเป็นจริงเขาไม่ใช่คนธรรมดาเขาฝึกฝนคัมภีร์ดาวไร้ขอบเขตขององค์การเคลื่อนไหวและความเงียบวิธีการฝึกฝนของเขานั้นไม่เหมือนใครและเขาก็แข็งแกร่งขึ้นตลอดเวลา ศิษย์ทั้งสองกล่าวทักทายกัน ฮีซิวซิงยิ้มอย่างโง่เขลา เขามีจิตใจที่บริสุทธิ์และบุคลิกภาพของเขาก็ซื่อสัตย์ เขาเห็นการกลับชาติมาเกิดของจักรพรรดิในตำนานกลายเป็นน้องสาวของเขา แต่เขาไม่มีความคิดอื่นใด เขามีความสุขเพียงอย่างเดียวที่มีน้องสาวและมีความสุขที่อาจารย์ของเขารับลูกศิษย์ ในทางกลับกันยูเทียงซิงมีความรู้สึกที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง หลังจากการสังเกตของเธอเองเธอค้นพบความแตกต่างในการเพาะปลูกของฮีซิวซิง ขณะที่เธอเฝ้าสังเกตและไตร่ตรองต่อไป เธอก็ต้องตกใจ นี่พี่ชายคนโตของฉันเหรอ แปลกแค่ไหน ขวานบนหลังของเขาดูเหมือนจะได้รับจากอาจารย์เช่นกัน ยูเทียงซิงสังเกตอย่างระมัดระวังและค้นพบเพิ่มเติม แม้ว่าพี่ใหญ่คนนี้จะธรรมดาแต่เขาเผยให้เห็นถึงความพิเศษของเขาในรูปแบบเล็กๆดูเหมือนว่าจะมีโชคดาวหมุนเวียนอยู่รอบตัวเขา ยิ่งคิดก็ยิ่งหวั่นไหว ลี่ชียี่เดินไปข้างหน้าอย่างเสน่หาและกอดฮีซิวซิง เย่ฉางเกอเห็นเหล่าสาวกโต้ตอบกันและหันไปมอง หันไปมองสุนัขสีเหลืองที่เหอซิวซิงพามากับเขา เมื่อรู้สึกถึงการจ้องมองร่างกายของสุนัขสีเหลืองก็เกรงตัวไม่ขยับเลย ท่านอาจารย์นี่คือบิ๊กหวงฉันหยิบมันขึ้นมาข้างนอกแอร์ละมานมากับฉันเป็นเวลานานมาก ฉันยังไม่เคยแนะนำให้คุณรู้จักมาก่อน เย่ฉางยิ้มและไม่รังเกียจ สุนัขตัวนี้เป็นสุนัขธรรมดาแต่มันได้เข้าสู่ Hidden Age Sect และติดตามฮีซิวซิงสุดท้ายก็ไม่ธรรมดาแน่นอน นี่กินยาพวกนี้ไปเถอะ เย่ฉางโยนแหวนเก็บของให้ฮีซิวซิง ศิษย์คนโตคนนี้ไม่ต้องการทรัพยากรการเพาะปลูกเย่ฉางไม่ได้ใช้สิ่งที่เขาเตรียมไว้สำหรับเขามาก่อน ดังนั้นเขาจึงเพียงแค่ให้อาหารมันกับสุนัข มุมปากของลี่ชียี่กระตุก เม็ดยาวิญญาณและอาจารย์เช่นนี้แท้จริงแล้วป้อนให้พี่ชายคนโตเลี้ยงสุนัข ในขณะนี้เย่ฉางมองขึ้นไปบนท้องฟ้า ดูเหมือนว่าจะมีคนมา เขาสัมผัสได้ถึงผู้คนที่กำลังมาอย่างระมัดระวัง กลุ่มจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิความแข็งแกร่งของทุกคนอยู่ในระดับสูง ยิ่งกว่านั้นดูเหมือนพวกมันจะมีทักษะในการจัดรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง และพวกมันยังคงเคลื่อนที่เป็นหมู่ในขณะบิน ด้วยการฝึกฝนรูปแบบอาเรในปัจจุบันของเย่ฉางมันง่ายสำหรับเขาที่จะค้นพบความพิเศษของรูปแบบอาเรนั้น ด้วยการจัดแถวอันทรงพลังนี้และความร่วมมือของผู้เชี่ยวชาญเหล่านี้ ดูเหมือนว่าแม้แต่จักรพรรดิก็สามารถต่อสู้ได้ อย่างไรก็ตามตอนนี้ฉันมีเรื่องอื่นที่ต้องดูแล เนื่องจากเสายักษ์อยู่ที่นี่ฉันจะทิ้งมันไว้ เมื่อคิดถึงเรื่องอื่นเย่ฉางตัดสินใจที่จะเพิกเฉยต่อเรื่องนี้และออกจากกลุ่มไปที่เสายักษ์แห่งโลกมนุษย์สวรรค์ เสายักษ์ยังค้นพบมัน หลังจากรอเป็นเวลานานและตระหนักว่าเย่ฉางไม่ได้เคลื่อนไหวมันก็เข้าใจว่าเย่ฉางหมายถึงอะไร หลังจากผ่านไปนาน เสาหลักยักษ์มนุษย์สวรรค์ดูเหมือนจะเข้าใจความแข็งแกร่งของบุคคลและไม่ต้องการเสียเวลาเคลื่อนไหว แต่เนื่องจากเย่ฉางไม่ได้เคลื่อนไหวจึงไม่ต้องการที่จะเคลื่อนไหวมีคนที่ต้องการแก้ปัญหาเหล่านี้อยู่เสมอ หลังจากครุ่นคิดอยู่นานในที่สุดสาวยักษ์ก็ตัดสินใจเลือกผู้สมัคร มันเป็นลูกน้องของเย่ฉางดังนั้นสิ่งที่เย่ฉางไม่ต้องการทำก็ต้องถูกส่งมอบให้กับเขา และเนื่องจากมันไม่ต้องการทำมันจึงต้องมอบเรื่องนี้ให้ผู้ใต้บังคับบัญชาโดยธรรมชาติชอวัชเฉวียนมันยังคงใช้วิธีการสื่อสารที่แปลกประหลาดและคลื่นระลอกคลื่นกระจายออกจากความว่างเปล่า เจ้าแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกและผู้นำนิกายว่านเซียงอที่กำลังพูดคุยกันในหอคอยสวรรค์แห่งมรดกตกทอดการแสดงออกของพวกเขาหยุดนิ่งจากนั้นใบหน้าของพวกเขาก็แสดงออกถึงความปีติยินดี ฮ่าฮ่านั่นเป็นคำขอของสาวยักษ์จริงๆถูกต้องพวกเขาต้องการความช่วยเหลือจากการสร้างสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิดูเหมือนนะว่าสาวยักษ์จะรับรู้ถึงความแข็งแกร่งของเราแล้วจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิภายนอกสามารถเข้าร่วมกองกำลังและมีความสามารถในการต่อสู้ของจักรพรรดิฮึมการก่อตัวของจักรพรรดิของเรานั้นทรงพลังอย่างหาที่เปรียบมิได้ตั้งแต่มีการสร้างสิ่งประดิษฐ์จากพรรออะมันก็ไม่ได้ถูกใช้งานจริงๆคราวนี้เราสามารถทดสอบพลังของมันได้ไม่เป็นอะไรเราจะใช้จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิเหล่านี้จากอาณาจักรภายนอกเพื่อแสดงความเคารพเราจะปล่อยให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ขี้ขลาดเหล่านั้นมองเห็นความสามารถของเราด้วยในไม่ช้าทั้งสองคนก็ตกลงกันได้พวกเขาเริ่มติดต่อกับดินแดนศักดิ์สิทธิ์และเตรียมเปิดใช้งานการสร้างสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิ จากการสืบสวนการก่อตัวของจักรพรรออาจสิ่งประดิษฐ์ปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์ที่น่าสงสัยของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ค้นพบผู้เชี่ยวชาญขอบเขตภายนอกอย่างรวดเร็วซึ่งกำลังเข้าใกล้โลกมนุษย์อย่างรวดเร็ว รัศมีอันทรงพลังและความแข็งแกร่งที่ผู้คนเหล่านี้หลั่งออกมาทำให้ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตกตะลึง เราจะชนะได้จริงหรือหลังจากเย่ฉางโจมตีซ้ำแล้วซ้ำเล่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งสูญเสียความมั่นใจ พวกเขาเริ่มประเมินความสามารถของตนเองและความแข็งแกร่งของจักรพรรดิอีกครั้งพวกเขาเริ่มคำนวณความแตกต่างของความแข็งแกร่งระหว่างกองกำลังของดินแดนศักดิ์สิทธิ์และของจักรพรรดิ นี่เป็นคำสั่งส่วนตัวของสาวยักษ์แห่งโลกมนุษย์สวรรค์มันขอให้เราหยุดผู้เชี่ยวชาญจากอาณาจักรภายนอกมันจะผิดได้ยังไงเจ้าแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกรู้สึกผิดหวังถูกเตองอนอกจากนี้มันไม่ได้เรียกจักรพรรดิที่ซ่อนเร้นแต่เรียกเราแทนสิ่งนี้หมายความว่าหมายความว่าเหล่าทวยเทพก็เชื่อในพลังแห่งการก่อตัวของเราด้วยหัวหน้านิกายแวนเซียงก็เข้ามาเช่นกันไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนี่คือภารกิจที่ได้รับจากสาวยักษ์เราสามารถต่อต้านจักรพรรดิได้แต่เราไม่สามารถใส่ร้ายพระเจ้าได้หลังจากนั้นไม่นานโมเอ็กอึงนวลก็ยอมอ่อนข้อและตกลงที่จะใช้รูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิ ถูกเตองอแม้ว่าเราจะไม่ใช้มันแต่ผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรภายนอกเหล่านั้นก็อยู่ที่นี่แล้วเราไม่สามารถปล่อยให้ Hidden Age Emperor ทำได้ผลประโยชน์จะเป็นของเขานั่นสมเหตุสมผลถ้าเราทำได้ดีรางวัลจากสาวยักษ์จะมหาศาลแม้ว่าจะไม่มีรางวัลใดๆก็ตามแต่ผู้เชี่ยวชาญของอาณาจักรภายนอกเหล่านั้นก็ทรงพลังมากพวกเขาจะนำมาซึ่งสิ่งดีสิ่งดีมากมายอย่างแน่นอนภายใต้สถานการณ์แบบตัวต่อตัวพันธมิตรดินแดนศักดิ์สิทธิ์ได้ดำเนินการและใช้รูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิ เจ้าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ไม่ได้ตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้สูงส่งและยิ่งใหญ่อีกต่อไปแล้วและไม่ใช่เจ้าผู้สูงศักดิ์ในดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาอีกต่อไป พวกเขาเริ่มลดสถานะลงการแลกเปลี่ยนแบบตัวต่อตัวในตอนนี้เต็มไปด้วยเรื่องไร้สาระแต่มาจากปรมาจารย์ศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ที่ให้คุณค่ากับคำพูดเช่นทองคำ พวกเขาสูญเสียกำลังใจและยอมรับความพ่ายแพ้ภายใต้การโจมตีอย่างต่อเนื่องของเย่ชาง บูมปุถุชนและผู้ฝึกฝนของ Heavenly Mortal World เห็นสิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิเหนือศีรษะของพวกเขาอย่างฉับพลันและเริ่มหมุน บทที่หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิผู้ทรงพลังแห่งอาณาจักรภายนอก เมื่อรูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิเปิดใช้งานโลกมนุษย์สวรรค์ทั้งโลกก็สั่นสะเทือนนี่เป็นครั้งแรกที่รูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิเปิดใช้งานอย่างเต็มกำลังเพื่อจัดการกับศัตรู นี่คือสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในห้าภูมิภาคทุกคนเห็นลำแสงเกือบยี่สิบลำพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า เนื่องจากไม่ได้ถอดตะแกรงน้ำออกมนุษย์และผู้ปลูกฝังจึงรวมตัวกันในเมืองต่างๆเพื่อสื่อสารถึงกันและกัน เกิดอะไรขึ้นเหตุใดแสงอันทรงพลังดังกล่าวจึงปรากฏขึ้นในทันใดดูเหมือนนะว่ารูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิได้เปิดใช้งานแล้วมีศัตรูในดินแดนศักดิ์สิทธิ์หรือไม่อย่าบอกนะว่าพวกเขาจะโจมตีจักรพรรดิขอบซ่อนเร้นทำไมพวกเขาถึงโจมตีจักรพรรดิ Hidden Age โดยไม่มีเหตุผลพวกเขาทั้งหมดตะลึงแน่นอนว่าเป็นเพราะความขัดแย้งครั้งใหญ่ของพวกเขาตอนนี้จักรพรรดิขอบซ่อนเร้นทรงพลังมากเขาจะแข็งแกร่งขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอนถ้าเราไม่ฆ่าเขาในครั้งนี้เราจะไม่ถูกกดขี่ตลอดไปหรอกหรือมีคนทำราวกับว่าเขาเข้าใจและอธิบายให้คนรอบข้างเขาฟัง การอภิปรายดังกล่าวไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะในเมืองเท่านั้น พวกเขายังสามารถได้ยินในทุกอำนาจการเพาะปลูกที่สำคัญ นิกายและดินแดนศักดิ์สิทธิ์ หัวใจของใครหลายคนบีบรัด หากจักรพรรดิขอบซ่อนเร้นและดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต่อสู้กัน พวกเขาจะต้องได้รับผลกระทบอย่างแน่นอน พวกเขาใช้ความพยายามอย่างมากในการฟื้นฟูเสายักษ์แห่งโลกมนุษย์สวรรค์ และพลังวิญญาณของพวกเขาก็เพิ่มขึ้น พวกเขาไม่ได้รับผลประโยชน์จากกฎหมายด้วยซ้ำ หากพวกเขาตายจากรูปแบบพวกเขาจะตายด้วยความเสียใจอย่างแท้จริง บูม เสาแสงขนาดใหญ่ที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือชั้นหินเชื่อมต่อเข้าด้วยกันในทันที ม่านแสงขนาดมหึมาก่อตัวขึ้นบนท้องฟ้าเหนือแดนมนุษย์สวรรค์ ในขณะนี้จุดสีดำหลายสิบจุดปรากฏขึ้นบนท้องฟ้า ดูสิสิ่งนั้นคืออะไร ที่ไหน ไม่เห็นมีอะไรผิดปกติ ฉันกำลังพูดถึงสิ่งที่อยู่นอกอาเรเหนือบาเรียแสงดู มันใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เมื่อจักรพรรดิเสมือนจากแดนนอกเข้ามาใกล้ มนุษย์นับไม่ถ้วนก็สังเกตเห็นความผิดปกติในอากาศ นอกเหนือจากความผิดปกติที่เกิดจากรูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิแล้ว จุดที่ยังคงปรากฏอยู่ไกลออกไปก็ยิ่งใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ในไม่ช้าราวกับว่าพวกเขาเข้าไปในสถานที่แห่งหนึ่ง รัศมีสีแดงก็ปรากฏขึ้นรอบๆจุดนั้น นั่นคือพวกเขาเข้าสู่อาณาจักรมนุษย์สวรรค์ สิ่งนั้นคืออะไร มันสร้างความขัดแย้งอย่างมากกับบรรยากาศเหนืออาณาจักรมนุษย์สวรรค์ ผู้เพาะปลูกถามเสียงดัง อาจจะเป็นอุกกาบาตที่ตกลงมาจากท้องฟ้า เรากำลังจะถูกอุกกาบาตโจมตีหรือไม่ นั่นคือเหตุผลที่รูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิเปิดใช้งานหรือไม่ ผู้ฝึกฝนบางคนเคยเห็นอุกกาบาตตกลงมาจากฟากฟ้าเมื่อเย่ฉางบุกเข้าไปในอาณาจักรจักรพรรดิดังนั้นพวกเขาจึงมีการคาดเดาบางอย่าง คำพูดเหล่านี้ทำให้หัวใจของหลายๆคนกลับมาแน่นแฟ้นอีกครั้ง เมื่อเย่ฉางบุกเข้าไปในอาณาจักรจักรพรรดิตำแหน่งของเขาได้รับการปกป้องโดยเขา ดังนั้นโดยพื้นฐานแล้วไม่มีใครกังวลเกี่ยวกับการได้รับผลกระทบ ตอนนี้พวกเขาได้เห็นดาวตกบนท้องฟ้าแล้วใครจะหลีกเลี่ยงได้ หลายคนเริ่มอธิษฐานว่าพลังของรูปแบบจักรพรรดิอาร์ติแฟกต์นั้นเพียงพอที่จะป้องกันการโจมตีเหล่านี้ได้ จุดไฟเหนือห้าภูมิภาครวมตัวกันอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้าพวกเขาก็รวมตัวกันบนท้องฟ้าเหนือโดเมนกลาง มนุษย์จากอีกสี่โดเมนต่างก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก อย่างน้อยพวกเขาก็ไม่ต้องเผชิญหน้ากับการโจมตีที่น่าสะพรึงกลัว แต่หัวใจของพวกเขาไม่สบายใจท้ายที่สุดพวกเขามองไม่เห็นว่าเกิดอะไรขึ้น ทันใดนั้นท่ามกลางเสียงหึ่งหึ่งม่านน้ำบนท้องฟ้าที่ยังไม่ได้ถอนกลับเป็นประกายระยิบระยับและปรากฏขึ้น มนุษย์ปุถุชนและผู้ฝึกตนสามัญของ Heavenly Mortal World สามารถเห็นสถานการณ์ได้อย่างชัดเจนอีกครั้ง ภายในหอคอยสวรรค์แห่งมรดกพันหอยู่ปรมาจารย์หอคอยสวรรค์แห่งมรดกนั้นมีการแสดงออกถึงความดุร้ายบนใบหน้าของเขา นี่เป็นโอกาสที่ดีข้าต้องใช้โอกาสนี้เพื่อนำชื่อเสียงของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของเรากลับคืนมา ก่อนหน้านี้เมื่อเย่ฉางเสร็จสิ้นการบูรณะเสาไจแอนท์ซึ่งทำให้เขาและ Hidden Edge Sect ได้รับชื่อเสียงอย่างมากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาก็ถูกตบหน้าอย่างหนักเช่นกัน ผู้คนจำนวนนับไม่ถ้วนในโลกมนุษย์ได้บูชาจักรพรรดิที่ซ่อนเร้น ในโบสถ์ขนาดใหญ่ที่ก่อตั้งโดย Sacred Land Alliance ที่ชายแดนภาคใต้ผู้เชื่อนับไม่ถ้วนได้เปลี่ยนความเชื่อของพวกเขาจากการสนับสนุน Sacred Land Alliance เป็นการสนับสนุนเย่ชาง การสูญเสียเหล่านี้สามารถมองเห็นได้และลอร์ดของ Heavenly Tower of Legacy ก็สามารถหักล้างได้ดีเขารู้อย่างง่ายดายว่าสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิดความสูญเสียมหาศาลต่อดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นเมื่อการโจมตีในอากาศทั้งหมดกระจุกตัวอยู่ในภาคกลางฮันยูจึงมีกระจกสวรรค์แห่งมรดกฉายภาพ ผลกระทบรุนแรงที่ทุกคนคาดหวังก็ไม่เกิดขึ้น จุดด่างดำเหล่านั้นหยุดกลางอากาศ เมื่อเปลวเพลิงที่ลุกโชติช่วงดับลง ผู้คนในโลกมองเห็นได้ชัดเจนถึงสิ่งที่ถูกบดบังด้วยควัน เป็นกลุ่มคนประมาณสิบคน โลกอยู่ในความโกลาหล นั่นคืออะไร ประชากร พวกเขาเป็นผู้ปลูกฝังด้วยเหรอ ผู้ปลูกฝังมาจากไหน มีแต่ดวงดาวบนท้องฟ้าไม่ใช่หรือ ทำไมยังมีผู้ปลูกฝัง เป็นไปได้ไหมว่ามีกองกำลังระดับพื้นดินศักดิ์สิทธิ์อยู่บนท้องฟ้า พวกปุถุชนรู้สึกประหลาดใจอย่างยิ่งและพูดคุยกันเอง ผู้ฝึกฝนยิ่งสับสนมากขึ้น พวกเขามั่นใจมากว่าไม่มีการจัดตั้งสำนักงานใหญ่ระดับแผ่นดินศักดิ์สิทธิ์บนท้องฟ้า คุณคิดว่าคนเหล่านี้เป็นผู้เชี่ยวชาญจากต่างดาวหรือเปล่า คุณหมายถึงอะไร คุณหมายถึงมีโลกอื่นนอกเหนือจากท้องฟ้าหรือไม่ แน่นอน เราถูกเรียกว่าอาณาจักรมนุษย์สวรรค์ ดังนั้นจึงมีโลกอื่นโดยธรรมชาติ การอภิปรายของพวกเขาค่อยๆเข้าใกล้ความจริงของเรื่องนี้ เสียงโห่ร้องดังมาจากที่สูงบนท้องฟ้า เราจักรพรรดิเสมือนของนิกาย Blood Flame Sect ได้มายังโลกนี้เพื่อลงโทษผู้ที่กล้าทำร้ายข้ารับใช้ปีศาจการต่อสู้ศักดิ์สิทธิ์ของ Blood Flame Sect ของเรา พวกที่เคลื่อนไหวรีบมารับโทษประหารชีวิต ส่งคืน Banner Earth God ที่คุณขโมยมาจาก Blood Flame Sect ของเราด้วย เสียงของเขาก้องกังวานไปทั่วทุกทิศทุกทาง เกือบทั้งโลกมนุษย์สวรรค์ได้ยินเสียงตะโกนของเขา เย่ฉางซึ่งอยู่ใน Hidden Edge Sect มองขึ้นไปที่กลุ่มผู้เชี่ยวชาญขอบเขตภายนอก เขาหรี่ตาลง ฉันไม่สนใจว่าคุณเป็นใครนี่คือโลกมนุษย์สวรรค์ของฉันเราดินแดนศักดิ์สิทธิ์ของมนุษย์สวรรค์จะไม่อนุญาตให้คุณมาที่นี่และทำทุกอย่างที่คุณต้องการ ได้ยินเสียงหลอดของหอคอยสวรรค์แห่งมรดก น่าสนใจ ดูเหมือนนะว่าชาวพื้นเมืองของโลกนี้จะต่อสู้กับพวกเรา น่าสนใจ บนท้องฟ้าผู้นำพูดเบาๆ นั่นคือสิ่งที่ทำให้มันน่าสนใจ อย่างไรก็ตามฉันไม่ได้คาดหวังว่าโลกที่ไม่มีแม้แต่ World Barrier จะมี array ขนาดใหญ่เช่นนี้มันดูทรงพลังมาก ฮ่าฮ่าฮ่าเบื้องหน้าขบวนเชื่อมสวรรค์ของเรา array ของโลกนี้ไม่มีอะไรเลย จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิภายนอกเหล่านี้ค่อนข้างมั่นใจ ท้ายที่สุดพวกเขาต่างก็รู้ว่านิกาย Blood Flame Sect นั้นทรงพลังเพียงใด และนิกายที่ทรงพลังเช่นนี้เป็นเพียงสาขาของกองกำลังที่ใหญ่กว่าเท่านั้น เทคนิคการเพาะปลูกที่พวกเขาปลูกฝังและมรดกที่พวกเขาได้รับอาจกล่าวได้ว่าทำลายดิน หลังจากพูดเช่นนี้แสงประหลาดก็ปรากฏขึ้นบนร่างของจักรพรรดิรออากึ่งจักรพรรดิและพวกมันก็แข็งแกร่งขึ้นในทันที รัศมีของพวกมันพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าและเชื่อมต่อกันอย่างรวดเร็วครอบคลุมพื้นที่ส่วนกลางทั้งหมดของโลกมนุษย์ แค่ออร่าที่เชื่อมต่อกันของแต่ละคนก็ไม่ด้อยไปกว่าแรงกดดันออร่าจากการสร้างสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิภายในรูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิการแสดงออกของขุนนางศักดิ์สิทธิ์ที่ควบคุมอาเรเปลี่ยนไป ความแข็งแกร่งดังกล่าวน่ากลัวเกินไป ผู้เชี่ยวชาญนี้มาจากโลกไหน จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิสิบองค์จะมีอำนาจเช่นนี้ได้อย่างไร เหลียนหยุนเฟิงยังคงอยู่ในเมืองใหญ่ เมื่อเห็นสิ่งนี้เขาก็ร้องออกมาด้วยความตกใจ บทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง พลังขององค์การสร้างสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิ คนรอบข้างรู้ว่าชายชราผู้นี้เป็นผู้ฝึกตนที่ทรงพลังและเป็นปรมาจารย์ช่างตีเหล็กคำพูดของเขามีสิทธิ์ ทันใดนั้นมนุษย์จำนวนมากก็เริ่มตั้งคำถาม อาจารย์เหลียนอาณาจักรกึ่งจักรพรรดิเป็นอาณาจักรที่แข็งแกร่งที่สุดภายใต้จักรพรรดิไม่ใช่หรือ จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิสิบองค์จะแข็งแกร่งมิใช่หรือ ถูกเตองอ อาจารย์เหลียนโปรดอธิบายขุนนางศักดิ์สิทธิ์ของรูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิไม่ใช่จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิ มันเหมือนกับบรรพบุรุษที่ซ่อนอยู่ของพวกเขาโผล่ออกมา บรรพชนเหล่านั้นล้วนมีพละกำลังเหมือนจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิ สิ่งที่คุณคิดเกี่ยวกับ นอกเหนือจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์ระดับบนสุดเหล่านั้น เช่นหอคอยสวรรค์แห่งมรดกและเมืองดาราสวรรค์ กองกำลังอื่นจะมีจักรพรรดิเสมือนได้อย่างไร มีคนถามคำถามมากเกินไปและในทันใดทุกคนก็เริ่มพูดคุยกัน เลี่ยนยุนเฟงหยุดชั่วคราวสองสามประโยคและเขารู้ว่าการฝึกฝนของคนเหล่านี้ต่ำเกินไป พวกเขารู้เพียงว่าจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิแข็งแกร่งมาก ทุกคนฟังคำอธิบายของฉัน เลี่ยนยุนเฟงผู้ซึ่งรวบรวมเปลวไฟหัวใจมนุษย์เพื่อปรับแต่งสิ่งประดิษฐ์มาโดยตลอด ได้ท่องไปในโลกมนุษย์หลายครั้ง เขาคุ้นเคยกับการจัดการกับมนุษย์และผู้ปลูกฝังระดับต่ำมานานแล้ว สิ่งที่คุณพูดเมื่อกี้ถูกต้องแต่คุณไม่รู้ว่ากึ่งจักรพรรดิแข็งแกร่งแค่ไหน และไม่รู้ว่าขีดจำกัดสูงสุดของกึ่งจักรพรรดิคืออะไร ออร่าของจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิที่แสดงบนหน้าจอนั้นเกินขีดจำกัดของจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิมาก เหตุผลที่ Heavenly Mortal World เป็นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ที่มีสิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิอยู่เสมอเพราะสิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิมีความลึกลับและทรงพลังอย่างหาที่เปรียบมิได้ จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิเหล่านั้นไม่สามารถต้านทานได้ แต่ตอนนี้การเป็นพันธมิตรของจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิทั้งสิบนั้นเทียบได้กับพันธมิตรของสิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิมากกว่าสิบชิ้นแล้ว เป็นไปได้ยังไง ที่ Hidden Edge Sect เฉิงฮีและกุงซุงยี่ตกตะลึงเมื่อเห็นสิ่งนี้ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ได้ใช้สมบัติล้ำค่าเพื่อกระตุ้นพลังแห่งสวรรค์และโลกเพื่อสร้าง array แต่คนเหล่านี้ใช้ร่างกายของพวกเขาเป็นวัสดุในการสร้าง แม้ว่าวิธีการตั้งค่า array นี้จะแตกต่างจากที่พวกเขาทำได้ดี แต่ก็ยังคงเป็นดาวของรูปแบบ array ปรมาจารย์ผู้ทรงพลังทั้งสองต่างตกตะลึง พวกเขาเข้าใจพลังของอาเรนั้นดีกว่าเหลียนหยุนเฟิง นี่คืออะไร เฉิงเหอคุณเคยได้ยินเกี่ยวกับอาเรที่อนุญาตให้ความแข็งแกร่งของจักรพรรดิเสมือนข้ามช่องว่างและไปถึงระดับของจักรพรรดิหรือไม่ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันช่องว่างตามธรรมชาติระหว่างจักรพรรดิกับจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิสามารถข้ามผ่านกองกำลังภายนอกได้อย่างไร ทั้งสองมองหน้ากันอย่างไม่เชื่อ รูปแบบอาเรนี้ขัดต่อกฎของเฮเวนลี่ดาว บางทีจักรพรรดิอาจรู้ กงซุงยีก็พูดขึ้นทันที ใช่จักรพรรดิเองก็ทรงพลังมากและเขามีเทคนิคการสร้างอาเรที่ทรงพลังเช่นนี้ เขารู้อย่างแน่นอนเราไปขอคำแนะนำจากเขาดีไหม เมื่อมาถึงจุดนี้พวกเขาก็เริ่มลังเล ท้ายที่สุดพวกเขาไม่ใช่สาวกที่แท้จริงของเย่ชางพวกเขาเป็นเพียงผู้ช่วยที่นี่ มีเพียงเย่ชางเท่านั้นที่สามารถทำให้ปรมาจารย์สองคนของมอร์ทัลเวิลด์เป็นผู้ช่วยได้ บนท้องฟ้าเหนือภาคกลางการเผชิญหน้าได้สิ้นสุดลง เหล่าขุนนางศักดิ์สิทธิ์ไม่อยากจะเชื่อเลยว่ามันเป็นการเสมอกัน เราจะเอาชนะพวกเขาได้ไหม หลังจากการจู่โจมหลายครั้งขุนนางผู้ศักดิ์สิทธิ์สูงสุดเหล่านี้ก็เริ่มมีความมั่นใจน้อยลงเรื่อยๆ เราทำได้ เพราะนี่คืออาวุธของจักรพรรดิ คุณลืมไปแล้วหรือยังว่าจักรพรรดิแข็งแกร่งแค่ไหน อาวุธของจักรพรรดิคือสมบัติวิเศษของจักรพรรดิ หลอร์ดแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกกล่าวอย่างเฉียบขาด เมื่อได้ยินเช่นนี้ขุนนางศักดิ์สิทธิ์จำนวนมากที่สื่อสารกันก็ส่งเสียงเชียร์จากระยะไกล อย่างไรก็ตามโมเอ็กอึงนวลเจ้าแห่งสถาบันเฮเวนลี่ดาวอะคาเดมี่ถอนหายใจภายใน ทำไมฉันถึงไม่เข้าใจสิ่งนี้ในตอนแรก ทำไมฉันถึงสร้างศัตรูจาก Hidden Eight Emperor Heavenly Dao Academy ของเราไม่เคยแม้แต่จะผลิตจักรพรรดิ เขามองไปยังอีกฟากหนึ่งของช่องทางการสื่อสารและนึกถึงหลอร์ดแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดก ฮันยูฮันยูคุณเข้าใจความหมายของประโยคนี้จริงๆหรือไม่ คุณจำพลังของจักรพรรดิได้จริงเหรอ จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิจากอาณาจักรภายนอกไม่สนใจว่าผู้ใต้บังคับบัญชาของพวกเขาคิดอย่างไร ในหัวใจของพวกเขาความแข็งแกร่งขององค์การก่อตัวของสวรรค์นั้นทรงพลังอย่างยิ่งทำลายกฎของโลก แม้ว่าพวกเขาจะเป็นเพียงกลุ่มของจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิแต่พวกเขาก็เพียงพอแล้วที่จะต่อสู้กับชาวพื้นเมืองในโลกใบเล็กใบนี้ สามัคคี ด้วยคำสั่งออร่าอันทรงพลังของทั้งสิบคนรวมกัน พลังวิญญาณของพวกเขาผสานเข้าด้วยกันและกลายเป็นรอยฝ่ามือสีแดงเลือดขนาดใหญ่ที่กดลงอย่างรวดเร็ว ผู้คนจากอีกสี่ภูมิภาคยังไม่รู้สึกถึงอะไร แต่ผู้คนในภาคกลางสัมผัสได้ถึงรัศมีแห่งความตายแล้ว พวกเขามองดูรอยประทับฝ่ามือสีแดงเลือดขนาดมหึมาที่ไหลลงมาอย่างรวดเร็ว ในไม่ช้ามันก็บดบังท้องฟ้าและบังดวงอาทิตย์ บังเมฆบนท้องฟ้าด้วย ผู้คนหลายพันล้านรู้สึกว่าผิวของพวกเขาถูกไฟไหม้ และเลือดที่ไหลรินในร่างกายของพวกเขาต้องการที่จะรีบวิ่งออกไป เลี่ยนยุนเฟงก็อยู่ในภาคกลางเช่นกัน เขามองดูผู้คนนับไม่ถ้วนรอบตัวเขาด้วยความตกใจขณะที่เลือดไหลออกจากปากทั้งเจ็ดของพวกเขา และกระแสสีแดงเข้มค่อยๆไหลลงมาตามผิวหนังของพวกเขา ฟอแม้จะผ่านการก่อตัวพวกเขาก็ยังมีพลังเช่นนั้น เขาตกใจอย่างสุดจะพรรณนา บูม ม่านแสงของรูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิและรอยพระหัตถ์สีแดงเลือดชนกันอย่างรวดเร็ว คลื่นกระแทกขนาดใหญ่แผ่ออกไปทั่วทุกทิศทุกทาง ภูเขาสูงหลายแห่งในภาคกลางถูกพัดพาไปเพราะสูงเกินไป เสียงของพวกมันแตกก็ได้ยิน สัตว์ที่อาศัยอยู่บนภูเขาพินาศ ฮ่าฮ่าฉันไม่ได้คาดหวังว่าพวกเขาจะสามารถบล็อกการโจมตีเพียงครั้งเดียว ดูเหมือนว่ารูปแบบนี้จะไม่เลวเลือดลุกขึ้น จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิจากแดนนอกหัวเราะคิกคักและออกกฤษฎีกา จากทิวเขาที่แตกสลายไปก่อนหน้านี้ กุหลาบแดงจำนวนมากรวมตัวกันในอากาศ ในที่สุดก็สร้างกระแสเลือดขนาดใหญ่ที่ล้อมรอบสิบจักรพรรดิเสมือนและกลายเป็นปัจจัยยังชีพขององค์การจัดแถวของพวกเขา อาณาเขตเชื่อมต่อสวรรค์ทำลายล้าง ลุกขึ้นอีกครั้ง ดาบเพลิงโลหิตเดือดพล่าน ฉีเลือดที่ปล่อยชีพจรสีแดงแปลกๆเผาไหม้อย่างเข้มข้นเปลวไฟสูงตระหง่านก่อตัวขึ้นและจากนั้นก็ม้วนตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและกลายเป็นใบมีดขนาดใหญ่ที่พุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้า เฉือน ใบมีดโลหิตฟาดลงโดยตรง บูม ปราณวิญญาณของรูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิหลั่งไหลอย่างรวดเร็ว และบาเรียแสงทั้งหมดก็มีสีสันมากขึ้นเรื่อยๆ พลังปราณวิญญาณอันทรงพลังรวมตัวกันตรงกลางของรูปแบบและลำแสงของแสงและเงาพุ่งเข้าหาใบมีดเลือดขนาดใหญ่อย่างรวดเร็ว แสงและเงานั้นมีลักษณะเหมือนซีนันระฆังใหญ่ใบมีดและดาบพวกเขาทั้งหมดมีรูปแบบที่แตกต่างกันและพวกเขาก็เป็นลักษณะของอุปกรณ์จักรพรรดิต่างๆบูมหลังจากการโจมตีด้วยรัศมีลึกลับหลายสิบครั้งใบมีดสีแดงเลือดยักษ์ก็ถูกถอดออก กลุ่มวัตถุโบราณจักรพรรดิไม่ได้หยุดโจมตีและร่างของแสงและเงาโจมตีจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิมากขึ้น เอรูปแบบทั้งหมดของพวกเขาแข็งแกร่งมากดูเหมือนนะว่าเราประเมินคนพื้นเมืองของโลกต่ำไปแม้ว่าพวกเขาจะจากโลกนี้ไปสู่โลกภายนอกไม่ได้แต่รูปแบบนี้ก็น่าสนใจทีเดียวมองให้ละเอียดยิ่งขึ้นแสงและเงาเหล่านี้ดูเหมือนสมบัติวิเศษหรือไม่ออร่าในรูปแบบอาเรด้านล่างดูเหมือนจะมาจากสิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิบางคนสังเกตเห็นสิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิที่ลอยอยู่ในบาเรียแสงด้านล่าง ผู้จากรูปลักษณ์ของมันมีสิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิอย่างน้อยเจ็ดหรือแปดชิ้นด้านล่างเป็นไปได้ไหมว่าจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่มากมายได้ปรากฏตัวในโลกนี้ฉันไม่คิดอย่างนั้น layout ของอาเรนี้เชื่อมโยงโลกทั้งใบฉันประมาณว่ามีสิ่งประดิษฐ์ของจักรพรรดิในที่อื่นเช่นกันเมื่อคุณพูดถึงมันศักยภาพของโลกนี้มีสูงมากบางทีอาจจะมีจักรพรรดิมากกว่าสิบองค์เหลือเชื่อมีจักรพรรดิมากมายในโลกใบเล็กๆเราเข้าใกล้การเป็นจักรพรรดิมากแล้วแต่ไม่มีใครสามารถข้ามพรมแดนนั้นได้น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเสียใจบทที่หนึ่งร้อยยี่สิบสามการต่อสู้ได้เพิ่มขึ้นและมีช่องว่างในการก่อตัว แม้ว่าจะโชคร้ายตราบใดที่แผนของเราประสบความสำเร็จเราทุกคนก็สามารถเป็นจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้นี่ไม่ใช่แม้แต่จุดหมายปลายทางสุดท้ายของเราจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิสิบองค์สื่อสารกันเองอย่างง่ายดายและโจมตีโลกนี้มีศักยภาพที่ไร้ขอบเขตแต่ตอนนี้เราอยู่ที่นี่แล้วโลกนี้ไม่มีอนาคตมีคนพูดอย่างใจเย็นแต่คำพูดของเขาช่างโหดร้าย กวงม่อผู้ถูกตราบใดที่เราฆ่าศัตรูที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกนี้ควบคุมโลกนี้และดูดปราณโลกทั้งหมดความเป็นไปได้ทั้งหมดจะหายไปเมื่อได้ยินเช่นนี้สีหน้าของจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิก็เปลี่ยนไป ตอนนี้ที่คุณพูดถึงมันจักรพรรดิของพวกเขายังไม่ได้เคลื่อนไหวเลยและเราใกล้จะเสมอกันแล้วถ้าจักรพรรดิของพวกเขาใช้อาเรนี้พวกเราจะไม่เดือดร้อนหรือการแสดงออกของจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิเปลี่ยนไปอาเรที่เราเพิ่งทดสอบดูเหมือนจะไม่ได้รับการตั้งค่าอย่างสมบูรณ์ยังมีช่องว่างอยู่ทำไมเราไม่หาช่องว่างและแอบเข้าไปล่ะอาเรของพวกเขาจะไม่สามารถค้นหาเราได้เมื่อได้ยินเช่นนี้หัวหน้าของจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิก็ครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและโจมตีด้วยสิ่งอื่นในใจ หลังจากนั้นไม่นานเขาก็ส่ายหัวการต่อสู้เริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเราเข้าไปในขบวนเมื่อเราพบรอยร้าวและจักรพรรดิพยายามจะหยุดเราเราจะยังไม่สามารถเข้าไปได้สถานการณ์อยู่ในภาวะชะงักงันครู่หนึ่งจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิที่ผิดหวังเริ่มมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆเมื่อพวกเขาเริ่มการโจมตีที่ทรงพลังมากขึ้น คลื่นกระแทกรุนแรงดังขึ้นในระหว่างการสู้รบที่ยิ่งใหญ่เช่นนี้การก่อตัวของจักรพรรดิอาร์ติแฟกต์ดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างราบรื่นยิ่งขึ้นและพลังของมันก็แข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ เจ้าแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกซึ่งควบคุมรูปแบบในหอคอยสวรรค์แห่งมรดกมีความยินดี รูปแบบยังคงแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆพลังของรูปแบบนี้เกินความคาดหมายของเขาแล้วตามคาดของอาวุธจักรพรรดิด้วยอาวุธของจักรพรรดิจำนวนมากที่ทำงานร่วมกันพลังของมันก็เพียงพอแล้วที่จะเป็นภัยคุกคามต่อจักรพรรดิ จักรพรรดิขอบที่ซ่อนอยู่รอจนกว่าเราจะเอาชนะจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิเหล่านี้จากอาณาจักรภายนอกถ้าอย่างนั้นก็ถึงตาคุณแล้วในขณะนี้ลอร์ดแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกมีความมั่นใจมาก ด้วยการแสดงที่คาดไม่ถึงนี้เขาไม่ใช่คนเดียวที่รู้สึกถึงพลัง สิ่งนี้ทำให้ขุนนางศักดิ์สิทธิ์ของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ตื่นเต้นอย่างมากบูมบูมการทิ้งระเบิดที่รุนแรงยังคงดำเนินต่อไปขณะที่ความสนใจค่อยๆเคลื่อนไปที่รูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิเกิดอุบัติเหตุขึ้น หนึ่งในจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิรู้สึกประหลาดใจหัวหน้าฉันพบบางอย่างมีบางอย่างที่ฝ่ายของเราทิ้งไว้ในโลกนี้บางทีมันอาจจะช่วยให้เราทะลุออกมาจากข้างในได้หัวหน้าของจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิมีสีหน้าน่าเกลียดคายมันออกมาดูเหมือนนะว่าจะเป็นสิ่งที่ประเภทคำสาปมันไม่ใช่วิถีของ Blood Flame Sect ของเราแต่ก็ยังเป็นสมบัติของพันธมิตรของเรา ตกลงฉันจะปล่อยให้คุณเปิดใช้งานไม่นานพวกเขาก็ลงมือเย่ฉางให้ความสนใจกับการต่อสู้ด้วยขอบเขตปัจจุบันและประสาทสัมผัสทางจิตวิญญาณของเขาทุกอย่างอยู่ภายใต้การควบคุมของเขา ด้วยพื้นที่ที่ประสาทสัมผัสของเขาครอบคลุม เขาได้ยินบทสนทนากึ่งจักรพรรดิทั้งหมดแล้ว สิ่งที่ประเภทคำสาปนั่นคืออะไร มีพันธมิตร ดูเหมือนนะว่านี่เป็นพลังที่ยิ่งใหญ่มาก เย่ฉางคิดลึกๆ ทันใดนั้นเขาก็นึกถึงตุ๊กตาที่สาปแช่งหลี่ซียี่และคำสาปที่ทำร้ายจักรพรรดิดาบและฆ่าเขาในที่สุด จริงๆ แล้วพวกเขาเป็นกลุ่มคนจำนวนมาก แต่ละคนเชี่ยวชาญในเรื่องต่างๆกัน การหักเงินของเขาไม่ผิด ในไม่ช้ารัศมีแปลกๆก็ปรากฏขึ้นในสถานที่ต่างๆในโลกมนุษย์ ออร่าสีดำจำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นจากพื้นดินและพุ่งตรงขึ้นไปบนท้องฟ้า โจมตีโดยตรงไปยังรูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิ หัวหน้าศาลาของ Heavenly City of Legacy และคนอื่นๆต่างตกตะลึง เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น ฉันสงสัยว่าการโจมตีนี้มาจากไหน มันทรงพลังมากจนระเบิดจากภายในเหรอ สาปแช่ง นี่คือศัตรูที่ทรงพลังจากอาณาจักรภายนอก เพื่อนที่โจมตีเรานั้นไม่ได้คิดว่าเราจะทุกข์ใจเพียงใดหากพวกเขาเข้ามา ทุกคนอย่าคิดว่าเราจะมีช่วงเวลาง่ายๆ ผู้เชี่ยวชาญหลายคนโกรธจัด การโจมตีอันทรงพลังดังกล่าวปะทุจากภายในเกือบจะครอบคลุมทั้งโลก เย่ฉางก็ค่อนข้างประหลาดใจเช่นกัน เขาไม่ได้คาดหวังว่าการโจมตีของอีกฝ่ายจะมีผลมากขนาดนี้ ซ่อนลึกอยู่ใต้ดิน แม้แต่ฉันก็ไม่ได้สังเกตดูเหมือนว่าพวกเขาจะรวบรวมเอิร์ธกี้นั้นและทำกลอุบายมากมายใต้ดิน เย่ฉางคิดกับตัวเอง เขาวางแผนที่จะรอจนกว่าเรื่องนี้จะจบลงก่อนจะลงไปสำรวจใต้ดิน ภายใต้การโจมตีจากภายในรูปแบบจักรพรรดิวัตถุเริ่มสั่นไหวอย่างรวดเร็ว ในสายตาของจักรพรรดิเสมือนอาณาจักรชั้นนอก รอยแยกในขบวนเริ่มชัดเจนยิ่งขึ้น ในไม่ช้าพวกเขาก็พุ่งเข้าชนและชนกับด้านบนของรูปแบบอย่างรวดเร็ว คลื่นของความผันผวนที่รุนแรงได้ยิน รอยแตกในขบวนนั้นเชื่อมต่อกันและเปิดเป็นรูขนาดใหญ่ จักรพรรดิเสมือนทั้งสิบคนจากอาณาจักรภายนอกแยกย้ายกันไปอย่างรวดเร็ว และทุกคนก็พุ่งไปที่พื้นส่องแสงสีแดงเลือด การแสดงออกของหลอดศักดิ์สิทธิ์เปลี่ยนไป พวกปุถุชนเต็มไปด้วยความกลัว ผู้ฝึกฝนสามัญก็ดูหวาดกลัวเช่นกัน อ่า เราจะทำอย่างไรดี ใครจะช่วยเราได้บ้าง หยุดพวกเขา หยุดพวกเขา ท่ามกลางเสียงตื่นตระหนกและตื่นตระหนก จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิทั้งสิบก็พุ่งเข้าหาพื้น ในขณะนี้มีแสงสีทอง ฝ่ามือขนาดใหญ่ปรากฏขึ้นในอากาศ ฝ่ามือมีขนาดใหญ่มากจนเกินตราประทับมือสีแดงเลือดที่ปรากฏขึ้นก่อนหน้านี้ เย่ฉางเปิดใช้งานเทคนิค Golden Body ที่ทำลายไม่ได้และแสดงความสามารถอันศักดิ์สิทธิ์ของเขาในอากาศ ภายใต้สายตาของทุกคนเขาคว้าจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิไว้ในมือ นั่นคืออะไร ฝ่ามือทองคำนั่น การโจมตีสีทอง นั่นคืองานของจักรพรรดิจักรพรรดิขอบซ่อนเร้น ถูกต้องถูกต้อง สีทองเป็นสีของเทคนิคการเพาะปลูกของเขา ต้องเป็นจักรพรรดิ ภายใต้การจ้องมองและการรอคอยของทุกคน การโจมตีของเย่ฉางได้สร้างความประทับใจอย่างลึกซึ้งในใจของผู้คนนับไม่ถ้วน นี่คืออะไร มันคือใคร มันคือใคร เขามีความสามารถศักดิ์สิทธิ์เช่นนี้ได้อย่างไร ขอพักหน่อย จักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิเริ่มตื่นตระหนกเมื่อจู่ๆพวกเขาก็ติดกับการโจมตีดังกล่าว พวกเขาเริ่มต่อสู้อย่างบ้าคลั่ง น่าเสียดายที่เย่ฉางออกแรงฝ่ามือยักษ์ก็รัดแน่น ไม่ ไม่ ออร่านี้คุณคือคนที่ฆ่าคนรับใช้อสูรศักดิ์สิทธิ์ คุณคือจักรพรรดิแห่งโลกนี้ คุณไม่สามารถฆ่าฉันได้ ฉันขอเตือนคุณนิกาย Blood Flame Sect ของเรามีผู้เชี่ยวชาญนับไม่ถ้วน และเรายังมีจักรพรรดิที่ทรงอานุภาพสูงอีกด้วย เมื่อเผชิญกับความตายบางอย่างจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิก็กลับสู่สภาพปกติด้วยการสาปแช่งและขอความเมตตา ไม่ ผู้เชี่ยวชาญระดับสูงของเราจะไม่ยอมให้คุณไป เมื่อพวกเขามาเจ้าจักรพรรดิจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย ท่ามกลางเสียงคำรามจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิต่างก็หลั่งเลือดจากปากทั้งเจ็ดและถูกบดขยี้ให้ตาย เมื่อเหลือจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิเพียงคนเดียว เขาร้องออกมาด้วยความประหลาดใจ คุณ คุณไม่ใช่จักรพรรดิ คุณคือใคร ความแข็งแกร่งที่แท้จริงของคุณคือ เขาเสียชีวิตก่อนที่เขาจะพูดจบ เสียงของเขาหยุดลงกระทันหันทิ้งฝ่ามือยักษ์ไว้กลางอากาศที่ค่อยๆหายไป บทที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ จักรพรรดิผู้แข็งแกร่ง การโจมตีของเย่ฉางในช่วงเวลาวิกฤตนั้นได้สังหารจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิจำนวนมากอย่างหมดจด ท่ามกลางความกังวลและความกลัวของทุกคน การปรากฏตัวของเขาได้ทิ้งความประทับใจไว้ในใจของผู้คนจำนวนมากเกินไป หลังจากนั้นจำนวนคนจากนิกาย Hidden Edge ที่ยอมรับเขาเป็นเจ้านายของพวกเขาก็เพิ่มสูงขึ้น เย่ฉางเอ๋อไม่ได้เลือกใคร อย่างไรก็ตามเขายังคงไม่สามารถต้านทานความกระตือรือร้นและแรงผลักดันของผู้คนในโลกมนุษย์สวรรค์ได้ เวลาผ่านไปอย่างช้าๆไม่นานครึ่งเดือนก็ผ่านไป การปรากฏตัวของจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิจากอาณาจักรภายนอกมีผลกระทบอย่างลึกซึ้งต่อโลกมนุษย์สวรรค์ ก่อนอื่นทุกคนในโลกมนุษย์สวรรค์รู้ว่ามีโลกนั้นอยู่ในอาณาจักรภายนอก มีฝ่ายที่เรียกว่านิกายเปลวไฟโลหิต พวกเขามีพลังมากและมีจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิหลายคน การจัดแถวของพวกเขานั้นทรงพลังมากและสามารถข้ามช่องว่างระหว่างจักรพรรดิกึ่งจักรพรรดิและจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้ สิ่งนี้กระตุ้นโดยตรงทั้งโลกมนุษย์สวรรค์ ผู้คนนับไม่ถ้วนเริ่มศึกษาการจัดรูปแบบการต่อสู้ของผู้ฝึกฝน หลังจากเวลาผ่านไปนานผู้ฝึกตนของ Heavenly Mortal World ได้เรียนรู้ว่ารูปแบบการต่อสู้ได้กลายเป็นความสามารถพิเศษอันศักดิ์สิทธิ์ของผู้ฝึกตนของ Heavenly Mortal World ประการที่สองเรื่องนี้ได้รวมผู้คนของโลกมนุษย์สวรรค์ทั้งโลกในลักษณะที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อน ผู้คนตระหนักว่าพวกเขาไม่ได้มีลักษณะเฉพาะในจักรวาล มีโลกมากมายอยู่ที่นั่นและมีโอกาสมากที่พวกเขาจะบุกโลกมนุษย์สวรรค์ และคนเดียวที่สามารถหยุดพวกเขาได้คือจักรพรรดิขอบซ่อนเร้น สิ่งนี้ทำให้ผู้คนชื่นชมเย่ฉางแข็งแกร่งขึ้น นอกเหนือจากดินแดนศักดิ์สิทธิ์แล้ว กองกำลังเพาะปลูกจำนวนนับไม่ถ้วนได้มายังสำนัก Hidden Edge Sect ตามข้อตกลงของพวกเขาเอง พวกเขาหวังว่าจะสร้างความร่วมมืออย่างลึกซึ้งกับ Hidden Edge Sect ผู้นำนิกายติงไม่ได้ปฏิเสธใครก็ตามที่มา ไม่ว่าในกรณีใดๆ Hidden Edge Sect จะครองตำแหน่งที่โดดเด่นในขณะนี้และทุกคนที่มาจะต้องฟังพวกเขา ในช่วงเวลาสั้นๆกองกำลังชั้นนำของโลกได้ถูกกำหนดไว้แล้ว นอกจากราชวงศ์สวรรค์ดาราสวรรค์ในอดีตแล้วก็ไม่เคยมีราชวงศ์ที่สองมาก่อน ผู้คนตระหนักดีว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ในอดีตได้ครอบครองทรัพยากรมากมายในโลกนี้ แต่พวกเขาไม่ได้ทำอะไรดีเลยจริงๆ นี่เป็นเรื่องปกติมากท้ายที่สุดแล้ว Heavenly Mortal World เป็นการต่อสู้ภายในโลกแต่ตอนนี้ศัตรูใหม่ได้ปรากฏตัวขึ้นศัตรูตัวเดียวกัน ในระหว่างการต่อสู้ก่อนหน้านี้ออร่าสีดำที่จู่ๆก็ปรากฏขึ้นก็ถูกตรวจสอบโดยผู้ที่มีเจตนาเช่นกัน เป็นพลังที่วางแผนโจมตีจักรพรรดิดาบและยังเป็นพลังที่สังหารผู้คนนับไม่ถ้วนในโลกมนุษย์สวรรค์ เรื่องของเย่ฉางที่ฆ่าฟางเซี่ยวรู้ก็ถูกขุดขึ้นมาเช่นกัน ช่วงเวลานั้นรัศมีความชั่วร้ายที่ปรากฏขึ้นก็แผ่ขยายออกไปเช่นกัน จักรพรรดิที่ซ่อนเร้นสอนบทเรียนของฟางเสี่ยวหลู่และสถาบัน Heavenly Dao เต็มไปด้วยความสกปรกและสิ่งสกปรกได้แพร่หลายไปทั่วโลก สิ่งนี้ทำให้ชื่อเสียงและศักดิ์ศรีของเย่ฉางเติบโตขึ้น นอกจากนั้นดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก็เริ่มเปลี่ยนไป คนแรกที่โดดเด่นคือ Heavenly Star City พวกเขาซึ่งยืนอยู่ข้างเย่ฉางตั้งแต่เริ่มต้นเป็นผู้ชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของดินแดนศักดิ์สิทธิ์ เพราะอยู่เทียงซิงเมือง Heavenly Star และ Hidden Edge Sect จะอยู่ใกล้กันมากในอนาคต กุงฟี่ฟานนำผู้คนมาที่ Hidden Edge Sect เป็นการส่วนตัวและแสดงความตั้งใจที่จะร่วมมือในเชิงลึกกับ Sect Master ดิ้ง Sect Master ดิ้งซึ่งลี่จียี่ได้แจ้งให้ทราบก็เห็นด้วย ข่าวนี้แพร่กระจายไปทั่วโลกอย่างรวดเร็ว เพราะพวกเขาไม่เคยเป็นศัตรูกับ Hidden Edge Sect เมือง Heavenly Star City จึงได้รับการยกย่องจาก Heavenly Mortal World ให้เป็นคนแรกที่สนับสนุนพวกเขาสำหรับหอคอยสวรรค์แห่งมรดกนิกายหวานเซียงอนิกายสิบดาบสูงสุดประตูดาบนับไม่ถ้วนและนิกายอื่นๆที่ไปนิกายขอบซ่อนล้วนถูกปฏิเสธ พันธมิตรดินแดนศักดิ์สิทธิ์กำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่น่าอึดอัดใจของการล่มสลาย หลังจาก Heavenly Star City Heavenly Dao Academy ก็ตาม โมเอ็กอึงนวลมาเพื่อขอโทษเป็นการส่วนตัว เมื่อผู้นำนิกายติงเห็นเขานำสมบัติจำนวนมากขึ้นไปบนภูเขาเขาก็ตกใจ ในไม่ช้าข่าวที่น่าตกใจก็แพร่กระจายไปทั่วโลกมนุษย์สวรรค์สวรรค์ Heavenly Dao Academy และ Hidden Edge Sect กลายเป็นหุ้นส่วนและ Heavenly Dao Academy ชดเชยด้วยการจัดหาทรัพยากรจำนวนมาก โมเอ็กอึงนวลสละตำแหน่งและกลายเป็นผู้อาวุโส ยู เอ็น เอส เอช ไอ กลายเป็นผู้นำคนใหม่ของ Heavenly Dao Academy และได้รับการสนับสนุนจาก Heavenly Dao Academy ทั้งหมด ดินแดนศักดิ์สิทธิ์ดูเหมือนจะเปลี่ยนการรับรู้ของพวกเขาเกี่ยวกับ Hidden Edge Emperor ดินแดนศักดิ์สิทธิ์หลายแห่งออกแถลงการร่วม ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปหากเราไม่ผ่านอาณาจักรจักรพรรดินิกายของเราจะไม่เรียกตัวเองว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์ ประการที่สองเมื่อเราเผชิญหน้ากับศัตรูจากอาณาจักรภายนอก เราจะต่อต้านพวกมันอย่างแข็งขันและไม่ปล่อยให้พวกมันลากเราลง ประการที่สามไม่ว่าวัสดุใดที่จักรพรรดิ Hidden Age ต้องใช้ในการสร้าง World Barrier คุณก็สามารถมาที่นิกายของเราและขอพวกมันได้ รายการสุดท้ายนี้เกินความคาดหวังของหลายๆคน นี่หมายความว่าดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้จำเป็นต้องเปิดคลังสมบัติของพวกเขาให้กับจักรพรรดิที่ซ่อนเร้น อย่างไรก็ตามเย่ฉางสามารถขอพวกเขาด้วยตัวเองดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้ไม่สามารถหยุดเขาได้ อย่างไรก็ตามหลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้น ในที่สุดพวกเขาก็ยอมรับชะตากรรมของพวกเขาและออกแถลงการณ์ ผู้นำของวัด ซี ดี วาย Church และผู้เชี่ยวชาญจำนวนนับไม่ถ้วนได้ไปที่ Hidden Age Sect เพื่อกราบไหว้ขอโทษชดใช้และสร้างพันธมิตร ทันใดนั้นแขกของ Hidden Age Sect ทั้งหมดก็หลั่งไหลเข้ามาอย่างไม่รู้จบ มีคนมานับไม่ถ้วน เย่ฉางไม่สนใจเลยแอร์และทิ้งทุกอย่างให้ Sect Leader ดิ้งดิ้งจัดการ ผู้นำนิกายดิ้งยิ้มจากหูถึงหูด้วยเหตุนี้ เจ้าอาวาสคิวอิงแคงได้ติดตาม Sect Leader ดิ้งมาตลอดโดยวิ่งไปมา ทั้งสองคนกลายเป็นตัวแทนของจักรพรรดิ Hidden Age และมีชื่อเสียงในโลกมนุษย์สวรรค์ ผู้คนนับไม่ถ้วนจำรูปร่างหน้าตาของพวกเขาได้ และเมื่อดินแดนศักดิ์สิทธิ์ก่อตัวเป็นพันธมิตรและขอโทษก็มีอีกอย่างเกิดขึ้น พันธมิตรดินแดนศักดิ์สิทธิ์ประสบความขัดแย้ง ความขัดแย้งที่สำคัญที่สุดคือการเป็นเจ้าของรูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิ ดินแดนศักดิ์สิทธิ์เหล่านี้รับรู้ถึงประโยชน์ของรูปแบบสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิแล้ว ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต้องการให้เกิดการแตกสลาย แต่ตอนนี้พวกเขาถูกแบ่งออกเป็นสองค่าย ฝ่ายหนึ่งกลายเป็นพันธมิตรของนิกาย Hidden Age แล้ว ในขณะที่อีกด้านหนึ่งยังคงเป็นศัตรูของพวกเขา แม้ว่าสถาบัน Heavenly Dao และเย่ฉางยังมีความขัดแย้งลึกๆ พวกเขาได้ลดศักดิ์ศรีของพวกเขาลงและผู้นำนิกายก็เข้ามาขอโทษเป็นการส่วนตัว สิ่งนี้เป็นไปไม่ได้สำหรับปรมาจารย์ของ Heavenly Tower of Legacy แวนเซียง Sect และผู้คนในดินแดนศักดิ์สิทธิ์อื่นๆ สำหรับพวกเขานี่มันเลวร้ายยิ่งกว่าการฆ่าพวกเขาเสียอีก น่าเสียดายที่ชื่อเสียงของเย่ฉางเติบโตขึ้นพวกเขาไม่มีคุณสมบัติที่จะเป็นฝ่ายตรงข้ามของ Hidden Age Sect อีกต่อไป ในความเป็นจริงพวกเขาไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นคู่ต่อสู้ของจักรพรรดิที่ซ่อนเร้นอีกต่อไป ลอร์ดแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกและคนอื่นๆหวาดกลัวทุกสิ่งที่เกิดขึ้นมานานแล้ว ความเชื่อมั่นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของพวกเขาคือการสร้างสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิที่ทรงพลัง ไม่เพียงแต่มีข้อบกพร่องแต่ยังต้องใช้ทรัพยากรทางการเงินและวัสดุจำนวนมากเพื่อดำเนินการตั้งค่าต่อไป และตอนนี้เป็นที่ทราบกันทั่วไปแล้วว่าศัตรูในอาณาจักรภายนอกนั้นแข็งแกร่งมาก ความหายนะของสวรรค์และโลกน่ากลัวกว่าที่พวกเขาคิด พวกเขาสามารถพึ่งพา World Barrier ของเย่ฉางเท่านั้น ไม่จำเป็นต้องดำเนินการจัดตั้งรูปแบบจักรพรรดิ artifact อีกต่อไป สถานการณ์ได้เข้าสู่ทางตันดินแดนศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองต้องการได้รับการควบคุมจากการสร้างสิ่งประดิษฐ์จักรพรรดิ ในความเห็นของฉันเนื่องจากนิกาย Hidden Age Sect มีชื่อเสียงมากในตอนนี้และจักรพรรดิ Hidden Age เป็นผู้นำของเราทำไมเราไม่มอบรูปแบบนี้ให้เขาจัดการล่ะ หลังจากเหตุการณ์ต่างๆนานาเลี่ยนยุนเฟงชื่นชมเย่ฉางอย่างสมบูรณ์ เมื่อสถานการณ์ถึงทางตันเขาเป็นคนแรกที่ขึ้นเสียงและดึงดูดผู้คนใน Heavenly Mortal World ให้สนับสนุนเย่ฉาง ในไม่ช้าแรงกดดันก็มาถึงลอร์ดแห่งหอคอยสวรรค์แห่งมรดกและคนอื่นๆ สิ่งที่สถาบัน Heavenly Dao Academy ได้ทำไว้กลายเป็นทางเลือกเดียวสำหรับ Heavenly Tower of Legacy และคนอื่นๆ